สองพันสิบแปด NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E Sportech เกียร์ออโต้ไมล์แท้ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร วันนี้มันมีดียังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมครับ เลขไมล์แท้ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรครับ เป็นตัว Sportech แท้เลยนี่ มันจะมีสเกิร์ตแบบ built-in ให้เราในตัวด้วยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ Minor Change เรียบร้อยแล้ว โคมไฟยังสวยใสปิ๊งเลยนะฮะ สีสันรอบคันนะ มีเก็บมาบ้างก็ตามอายุ เจ็ด ปีนะฮะ บางชิ้นรอยไม่เยอะเราขัดอย่างเดียวนะฮะ บางชิ้นที่รอยเยอะเราก็ทำให้ท่านเลยนะ แต่โดยรวมวันนี้ออกมาแล้วสวยเนียนใสพร้อมสเกิร์ตเท่ๆเลย ล้อแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเป็นแม็กแฟชั่นสุดเท่นะฮะ พร้อมดิสเบรกล้อหน้าเลย นี่แม็กคอสมิกสุดเท่ และที่สำคัญได้ยางดันลอปปีค่อนข้างใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบสาม เป็นขอบ สิบห้า โอ้โห ดอกสวยเนียนกริบใช้กันได้อีกยาวๆ มีสปอยเลอร์ มีสเกิร์ต มีเซ็นเซอร์หลังให้ ไฟท้ายซ้ายสวยนะครับ ซ้ายขวาสวยหมดนะ สีสันค่อนข้างเรียบร้อยดูดีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถเก๋งขนาดกำลังพอเหมาะพอดีใช้งานได้หลากหลาย แล้วบอดี้ใหญ่กว้างนั่งสบายแน่นอน ผิวพรรณก็ถือว่ายังสวยใสใช้ได้ แถมยังได้เครื่องยนต์สุดประหยัดนะครับ เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร เกียร์ ซี วี ที เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ แล้วก็ประหยัดถึง สิบแปด โลลิตรเลย นี่แผ่นเพจสวยมากเลยนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอน ด้านหลังก็กว้างมาก จุสัมภาระได้เยอะบอกเลยเป็นอีโคคาร์ที่คุ้มจริงๆนะฮะ เพราะว่านอกจากนั่งสบายแล้วดูพื้นที่ด้านหลังสิครับ ใหญ่มาก มีล้ออะไหล่ให้เรียบร้อยพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อโครงสร้างด้านหลังสวยเดิมแห้งสนิท ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชน ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีติดแก๊ส ใครที่ชอบความคุ้มค่านั่งสบายห้องโดยสารกว้างนี่คืออีโคคาร์ที่กว้างที่สุดแล้วนะฮะ นั่งสบายมาก ยืดแข้งยืดขานี่สบายเลย เบาะเราก็หุ้มให้ใหม่จากเบาะเดิมผ้า เราทำเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้สุดเท่แบบนี้ มีที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำให้เสร็จสรรพเลย แม้ว่าแอร์จะเป็น manual นะฮะ แต่เรื่องความเย็นนี่แอร์เย็นฉ่ำเหมือนกันแน่นอน มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่นะฮะ พวงมาลงพวงมาลัยวัสดุภายในถือว่าสวยมากแล้วใช้สีดำนะฮะ ดูสวยดูดี เกียร์ ซี วี ที ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะฮะ แล้วค่อนข้างประหยัดเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะฮะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะฮะ มี central lock ให้เรียบร้อย กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า สะดวกสบายสุดๆ ราคาวันนี้ Walk in หน้าร้าน สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดเลยเหลือเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เพียงเดือนละ สี่พัน วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รู้แล้วอย่าช้าทัก inbox มาเลยครับ